โรงพยาบาลพญาไทก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ของการส่งเสริมการดูแลสุขภาพ มุ่งมั่นในการดูแลลูกค้าให้มีสุขภาพดี สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ด้วยการสร้างความโดดเด่น โดยการผสมผสานความรู้ด้านการบริการทางการแพทย์ที่มีมาตรฐานระดับสากล เข้ากับการให้บริการลูกค้าอย่างเอาใจใส่ ด้วยเอกลักษณ์ของความเป็นไทย จนเกิดรูปแบบการบริการที่สร้างคุณค่าและประโยชน์สูงสุด โดยยึดถือความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสำคัญ และเป็นองค์กรที่มีผลประกอบการชั้นนำในธุรกิจการดูแลสุขภาพ จากปัญหาหนี้นอกระบบพนักงานของโรงพยาบาลพญาไทซึ่งเป็นปัญหาหลักที่บั่นทอนคุณภาพชีวิตของพนักงานและครอบครัว ตลอดจนการส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงาน จากภาวะการดังกล่าว ผู้บริหารและพนักงานของโรงพยาบาลพญาไทจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน จึงได้รวมกันจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์เครือโรงพยาบาลพญาไทจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งมีทุนประเดิมเริ่มแรกจำนวน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยมีวัตถุประสงค์หลัก ในการช่วยเหลือทางการเงินซึ่งกันและกัน ตามหลักการและอุดมการณ์ของสหกรณ์ รวมถึงสร้างจิตสำนึกให้สมาชิกดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมมุ่งส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของสมาชิกและครอบครัว ตลอดจนการจัดสวัสดิการต่างๆในเชิงบูรณาการ ภายใต้การสนับสนุนของผู้บริหารของเครือโรงพยาบาลพญาไทมาอย่างต่อเนื่องด้วยดีเสมอมา
ในระยะเริ่มต้น ลูกค้าของเรามีมากมายเลยคนจะกู้เงินพร้อมแล้ว แต่คนจะออมทรัพย์ยังไม่มี เราได้รับความกรุณาจากผู้คนที่เกี่ยวข้องในเครือโรงพยาบาลของเรา ท่านแรกก็เป็น หัวหน้าฝ่ายพยาบาล ของโรงพยาบาลพญาไทสอง ขอเอ่ยเธอเอ่ยชื่อเธอหน่อย คุณสายใจบุญนาค ท่านที่สองคุณปราณีวีรานุวัฒน์ ทั้งสองท่านนี้อุปการะค้ำจุน การการ ออมทรัพย์การกู้ทรัพย์ของชาวพญาไทมาแต่ต้น เธอทั้งสองมีเงิน อยู่ในมือ เอามาฝากแล้วเราก็เอาเงินฝากของเธอแล้วมาให้ ชาวพญาไทกู้ กิจการก็เริ่มต้นดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่ง มาอยู่ในภาวะปัจจุบันนี้ ผมคิดว่า เป็นสหกรณ์ที่มั่นคงแข็งแรงฐานะดีเป็นที่เชื่อถือและวางใจได้
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปี สหกรณ์ออมทรัพย์เครือโรงพยาบาลพญาไทจำกัด ได้เจริญเติบโตขึ้นและเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวนมากกว่า สองพัน คน มีสินทรัพย์มากกว่า แปดร้อย ล้านบาท ที่สำคัญ สหกรณ์ออมทรัพย์แห่งนี้สามารถขยายขอบเขตของการให้บริการแก่สมาชิกอย่างกว้างขวางและทั่วถึงเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนจัดสรรผลประโยชน์ให้แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม ในส่วนของการให้บริการแก่สมาชิก สหกรณ์ได้จัดบริการต่างๆ ไว้เพื่อสนองตอบความต้องการของสมาชิกดังนี้ การบริการรับฝากเงิน สหกรณ์เปิดรับฝากเงินจากสมาชิก โดยให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าธนาคารพาณิชย์ และไม่ต้องเสียภาษี เช่น เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ และโครงการฝากเงินสหกรณ์ ที่มีความหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิก การบริการสินเชื่อ สหกรณ์ให้บริการเงินกู้ฉุกเฉินปกติ และกู้ฉุกเฉินพิเศษ เงินกู้สามัญ เงินกู้พิเศษเพื่อที่อยู่อาศัย และเงินกู้ประเภทสวัสดิการตามโครงการต่างๆ เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้แก่สมาชิก โดยสมาชิกสามารถเลือกใช้บริการได้ตามความจำเป็น การจัดสวัสดิการ สหกรณ์จัดให้มีสวัสดิการแก่สมาชิกหลากหลายรูปแบบ อาทิ สวัสดิการด้านทุนการศึกษาบุตรของสมาชิก สวัสดิการเงินช่วยเหลือสมาชิกและครอบครัวกรณีเสียชีวิต รวมถึงกรณีที่สมาชิกประสบภัยพิบัติต่างๆ เป็นต้น นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมเพื่อประโยชน์แก่สังคมด้านต่างๆ เช่น กิจกรรมสนับสนุนอุปกรณ์การศึกษาแก่โรงเรียนที่ขาดแคลน กิจกรรมด้านบำรุงพุทธศาสนา เป็นต้น
ทุกด้านที่เกี่ยวกับด้านการเงิน เราช่วยสมาชิกเต็มที่ สามารถเปรียบเทียบกับแบงค์ได้ เพราะเรา ไม่ว่าดอกเราก็ให้มากกว่า ไม่ว่ากู้เราก็คิดถูกกว่า รวมทั้งสวัสดิการต่างๆด้วย ซึ่งในช่วงหลังๆนี้เราเพิ่มสวัสดิการให้สมาชิกเป็นอย่างมาก เรามีสมาชิก ถึง สองพัน กว่าคนนะครับ สองพัน กว่าคนจากสามโรงพยาบาล อยากจะเชิญชวนให้ พนักงานของเครือพญาไทนะครับมาเป็นสมาชิกสหกรณ์เราเพราะประโยชน์ที่ท่านจะได้รับเนี่ยมากจริงๆ
เป็นหัวหน้าแม่บ้าน บริษัท ไอ เอส เอส นะคะ แต่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทสอง เข้า เป็นพนักงานสหกรณ์ สมัครเป็นสมาชิกนะคะยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ยี่สิบกว่าปีขึ้นมาค่ะ แล้วก็ ช่วงหนึ่งมีปัญหาเรื่องบ้านโดนจะโดนยึดนะคะ ก็เลยมาปรึกษาแล้วก็ทางสหกรณ์ก็ได้ช่วยเหลือ ก็ภูมิใจค่ะ ได้ มีสหกรณ์คอยช่วยเหลือเราตลอดเราไม่ต้องไปเป็นหนี้นอกระบบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผม ทำเรื่องกู้อ่าสหกรณ์ไว้อะครับเป็นเป็นเป็นกู้แล้ว เอาเอาบ้านจำนองอะครับ พอดีได้ได้เงินมาก็เอาไปทำร้านเป็นร้านร้านซักอบรีดครับหารายได้ เอ่อเสริมเข้ามาครับกับการที่เราทำงานแล้วเรา ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ก็หารายได้เพิ่มอะครับผม ดอกเบี้ยก็จะถูกกว่าครับดีกว่าเราไปไปกู้นอกระบบ เอออย่างน้อยๆเนี่ยถึงปีเราได้ปันผล แล้วก็ เรื่องเรื่องการกู้ก็ ดอกเบี้ยก็จะต่ำ แถมสหกรณ์ตอนนี้มีอ่า เอ่อมีออมทรัพย์ เอ่อสมาชิกท่านใดที่ออมทรัพย์ก็จะเป็นเงินเงินเก็บไปในตัวฮะก่อนเกษียณนะครับเกษียณไปเราได้มีตังค์มีเงินมีเงินใช้มีเงินเก็บครับผม
ก็คือสมัครได้ไม่นานได้ประมาณสองปีกับเก้าเดือน พอดีสามีเสียชีวิตลง ดิฉันเองก็ไม่คิดว่า จะได้เงินก้อนนี้ ซึ่งคุณสมหมายก็ไปติดต่อให้ ที่ที่สหกรณ์ลองโทรเช็คดูว่าจะได้หรือไม่ได้ คุณสมหมายก็เช็คไป ก็หนูก็ยังไม่มั่นใจอีกว่าจะได้เท่าไหร่ แต่พอดีสหกรณ์โทรกลับมาพอยื่นเรื่องได้สำเร็จก็บอกโทรมาว่าได้สองหมื่นห้าหนูก็ดีใจมากแล้วว่าขอบคุณมากเลย ไม่คิดว่าจะได้เงินก้อนนี้ เหมือนกับว่าสหกรณ์ เป็นประกันชีวิต ของครอบครัวอีก ชนิดหนึ่งเลยค่ะ ก็ขอบคุณสหกรณ์อย่างมากเลยที่ดูแล สมาชิกได้ทั่วถึงขนาดนี้
นับว่าเป็นสถาบันการเงินของพนักงานพญาไทที่ตอบสนองความต้องการของสมาชิกสูงสุด เป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงทางการเงิน มีระบบการบริหารและให้บริการที่ตอบสนองความต้องการของสมาชิกอย่างจริงจัง ตลอดจนจัดสรรประโยชน์แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่อง สมดังวิสัยทัศน์ที่ว่า ออมทรัพย์อย่างมั่นใจ สหกรณ์พญาไทเต็มใจบริการ